ทนกระแสไม่ไหว อั้มเปิดปากครั้งแรก หลังลบรูปอันฟอลโล่ไฮโซพก แจงเรื่องสะเทือนถึงไฮโซกึ้ง ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆนั้นสวีทหวานสุดๆ สำหรับสาวอั้มพัชราภา และไฮโซหนุ่มพกประธานวง ที่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆตกใจหนัก เมื่ออยู่ๆซุปเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภา อันฟอลโล่ ไอ จี ไฮโซหนุ่มพกประธานวง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า รูปคู่ของสาวอั้มกับหนุ่มพกนั้น ได้ถูกลบไปจาก ไอ จี ของฝ่ายหญิงล่าสุดสาวอั้มได้ออกมาพูดแล้วเป็นครั้งแรกผ่านทาง ไอ จี Story โดยอั้มได้โพสต์รูปข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่เขียนว่า อั้ม unfollow ไฮโซพก แถมลบรูปคู่สะเฮียน เล่นเอาชาวโซเชียลไม่เป็นอันทำงาน มัวแต่เกาะติดข่าวสาร เลิกกันจริงหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เคยเกิดกับอดีตแฟนมาแล้วทุกคน ถ้าทำให้งอนล่ะก็เจอฤทธิ์แม่ ส่วนสาเหตุก็แค่สาวอั้มไปงานของหนุ่มกึ้งเฉลิมชัย ทำให้หนุ่มพกงอน งอนมาก็งอนกลับไม่โกง โดยนางเอกสาวได้โพสต์สั้นๆว่าไม่เป็นความจริงนะคะทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ